ปีนี้ รับหน้าที่เป็นครูใหญ่ของบ้าน AF รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกยังไงตอนแรกก็รู้สึกว่าไม่มีเวลาจะทำได้หรือเปล่าเท่านั้นเองแต่ว่า ทางครูก็ยืนยันบอกว่าน่าจะจัดสรรเวลากันได้แล้วก็อยากให้มาเป็นครูใหญ่เพราะว่า ครูคงรู้สึกว่าพี่ผูกพันกับน้องๆมากพอสมควรแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเราอยากเห็นน้องๆออกไปเป็นนักล่าฝันที่มีคุณภาพก็เลยอยากจะอยู่ดูแลน้องต่อไปกล่อมเกลี้ยงให้น้องไปอยู่ในทางที่ควรจะเป็นและในทางที่ถูกต้อง
ค่ะ ค่ะจากการเป็นคณะกรรมการมาเป็นครูใหญ่มันบทบาทจะแตกต่างกันไหมคะสำหรับ ป้าแจ๋ว
จริงๆแล้วถ้าถามพี่อ่ะคนอื่นอาจจะว่าแตกต่างแต่พี่ว่าพี่ไม่แตกต่างหรอกเพราะว่าตอนที่เป็นคณะกรรมการช่วงทุกวันพฤหัสที่เราเข้าไปคุยกับน้องๆอ่ะพี่ก็ทำหน้าที่คล้ายๆอยู่แล้วก็คือบอกเลยว่าตัวเองไม่ได้มีความสามารถทางด้านการร้องเพลงไม่ได้มีความสามารถทางด้านการแสดงหรือการเต้นมากมายแต่ว่าสิ่งเดียวที่ทำให้กับน้องๆได้ในทุกวันพฤหัสตอนกลางคืนก็คือให้คำแนะนำและแก้ไขในสิ่งที่น้องๆยังเป็นปัญหาแล้ว ก็ติดค้างมาก็คือพยายามจะแก้ไขปัญหาทั้งปัญหาชีวิตแล้วก็ปัญหาการแสดงของน้องๆ
จะเครียดไหมคะสำหรับป้าแจ๋วที่จะต้องมาดูแลน้องๆ12 คน
ดูแลคงไม่เครียดแต่เครียดคงทุกวันเสาร์ที่เวลาเขาถูกโหวตกันนั่นแหละอันนั้นอาจจะเครียดกะว่าอาจจะไม่ไปสักเสาร์หนึ่งดีไหมอะไรแบบนี้เพราะว่ามันเปลืองอารมณ์มากเลยอ่ะ
ป้าแจ๋วครับเมื่อคืนเนี่ยเห็นแบบคณะกรรมการเครียดกันมากเลยแบบมีความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ความรู้สึกก็ต้องเครียดสิ ลูกใครใครก็รักกันแล้วนึกออกไหมว่าเอาออกไปวันละคนมันก็แย่พออยู่แล้วแล้วพอเมื่อวานปั๊บเนี่ยเขาให้เอามาเขย่ารวมกันหมดทุกคนก็ต้องมานั่งคิดต่างๆนานาว่าจะทำยังไงให้ลูกของตัวเองรอดซึ่งมันก็ลำบากอยู่พอสมควรนึกออกไหมว่าในขณะที่ฟังเพลงอ่ะจริงๆว่าจะมีความสุขกับการฟังเพลงรวมซะหน่อยก็กลายเป็นไม่มีความสุขเพราะว่าต้องนั่งคิดต่างๆนานาว่าจะหาทางทำยังไงแล้วคิดก็คิดไม่ค่อยออกเห็นหน้าคนนู้นก็จะร้องไห้เห็นหน้าคนนี้ก็ไม่ไหวแล้วแล้วในที่สุดคือต้องหาทางจนได้อะครับ
ใช้หลักเกณฑ์หรืออะไรคุณสมบัติอะไรถึงเลือก12 คนนี้มาคะ
จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าทั้ง 24 คนที่เราเลือกมามีคุณภาพตามที่เราต้องการหมด แต่ในความเป็นจริงเขาต้องการแค่ 12 คนเท่านั้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องมาตัดสินกันในแต่ละวีค3วีคที่ผ่านมานั่นก็คือความกล้าแสดงออกความมีตัวตนที่อยู่ในบ้านแล้วก็ทักษะต่างๆที่เขาสามารถเรียนรู้ได้ภายใน3อาทิตย์ใครที่เรียนรู้ได้เร็วใครที่คิดว่าจะไปได้เร็วต่อยอดได้ใครที่ดูมีเสน่ห์มีชีวิตชีวาที่อยู่ในบ้านรวมทั้งการแสดงของคนคนนั้นที่โดดเด่นในแต่ละอาทิตย์เนี่ยก็เป็นส่วนที่ทำให้เราต้องเลือกเขา
ก็เลยเป็น12 คนที่เห็น
ใช่ครับ
ค่ะแล้วอย่างนี้ 12 คนนี้อยากจะติวเตอร์อะไรเป็นพิเศษไหมคะสำหรับ ในฐานะครูใหญ่
ขั้นแรกภาษาไทย ทุกคนพูดไม่ชัดเพราะว่าไม่มีตัวรอรอกันเท่าไหร่ ทุกคนจะพูดเรียกครูครูกันหมดแล้วเครียดกันหมด ก็ต้องเป็นครูและเป็นเครียดกันทั้งนั้น แล้วก็ภาษาอังกฤษยังมีน้องๆที่ยังภาษาอังกฤษไม่ชัดเจน อันนี้ก็ต้องติวด่วน และที่สำคัญคือเรื่อง กิริยามารยาทแล้วก็ความนอบน้อม เรามีความรู้สึกว่าการที่อยู่ในวงการนี้ได้ดี ต้องเป็นคนที่มีความนอบน้อม รู้จักว่าเวลาไหนเป็นอะไรและเวลาไหนควรจะทำอะไร เพราะฉะนั้นอันนี้เราคิดว่าเราอยากจะให้น้องๆได้ตรงนี้ออกไปด้วย เพราะนอกจากวิชาต่างๆที่น้องๆเรียนแล้วคือไม่ว่าจะเป็นคลาส dance คลาสอะไรนะ คลาสอะไรอีก voice และคลาส acting ถูกต้องสำเนียงดีมากวันนี้ ทั้ง 3 คลาสเนี่ยเป็นคลาสที่ทุกคนจะต้องได้อยู่แล้ว แต่สิ่งที่ทุกคนไม่ค่อยได้เลยก็คือเรื่องภาษาการพูดแล้วก็กริยามารยาทต่างๆ ซึ่งคิดว่าเราพยายามจะทำให้น้องๆออกไปแล้ว ทุกคนเห็นแล้วรัก แล้วก็อยากจะทำงานกับน้องทุกคน
ค่ะ อย่างจริง ๆ แล้วจะต้องเป็นผู้หญิง6ผู้ชาย6แต่ทำไมปีนี้ผู้ชายมาเยอะคะ มา
ไม่ใช่เพราะครูใหญ่เป็นคนนี้ผู้ชายเลยมาเยอะ รู้ว่าคำถามมันจะมาอย่างนี้ แต่ความจริงแล้วเป็นเพราะกติกาเมื่อคืนนั้นที่ให้เราแต่ละคนเนี่ยเลือกได้คนละ 4 คน เพราะฉะนั้นคนละ 4 คนเนี่ยเราไม่รู้เลยว่า 4 คนเนี่ยคะแนนจะไปตกอยู่กับผู้หญิงมากกว่า หรือผู้ชายมากกว่า ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็น ผู้หญิงเยอะกว่าผู้ชายก็ได้ แต่บังเอิญอาจจะมีความโดดเด่นอะไรบางอย่างในตัวหนุ่มๆเหล่านี้ คะแนนมันก็เลยออกมาไล่เลี่ยเป็นประมาณนี้
นะครับและตอนนี้ได้เวลาแล้วล่ะครับที่เราจะต้องส่ง
สุดท้ายให้ป้าแจ๋วฝากเลยค่ะ
ก็ขอฝากนักล่าฝันทั้ง 12 คนนี้ด้วยนะครับมีความรู้สึกว่าเขาได้พยายามอย่างดีที่สุดแล้วก็อยากให้ทุกคน
นักล่าฝันทั้ง 12 ชีวิต เข้าไปสู่ในบ้านหลังจริงหลังนี้ของ True Academy Fantasia ซีซั่นที่ 9 ก้าวให้เกินฝันนะครับ
สนับสนุนเขา แล้วก็เป็นกำลังใจให้เขาตลอดไปครับ ครับ
ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆท่าน